การเปิดเส้นทางสู่ความมั่นคง ทหารไทยต้องเผชิญกับอุปสรรคทุ่นระเบิด การเปิดเส้นทางสู่บ้านสามหลังในพื้นที่ตำบลชำราก จังหวัดตราด เป็นการปฏิบัติการที่เต็มไปด้วยความอันตราย และความท้าทายทหารไทย ต้องเผชิญกับทุ่นระเบิดที่ซ่อนเร้นอยู่ตลอดทางในการสร้างถนนความมั่นคง แต่ทำไมถึงมีทุ่นระเบิด การเปิดเส้นทางนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทวงคืน อธิปไตยไทย ในพื้นที่ที่ฝ่ายกัมพูชาล้ำมานานกว่า 40 ปีการปฏิบัติการเริ่มต้นขึ้น เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 และยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องทหารไทย ต้องใช้เครื่องสแกนหาวัตถุระเบิดตลอดเวลาในขณะที่ทำงาน เพราะกัมพูชาที่เคยครอบครองพื้นที่นี้มีแนวโน้มว่าจะวางทุ่นระเบิด สังหารไว้รอบๆพื้นที่เพื่อป้องกันการยึดคืนของทหารไทย และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ทหารไทยพบวัตถุระเบิดต่างๆ อย่างลูกกระสุนปืน ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล และหัวจรวดRPGทั้งหมดนี้ถูกเจ้าหน้าที่ขุดหลุมเก็บไว้และล้อมด้วยเชือกสีแดงขาวเพื่อป้องกันการเกิดอันตรายจากการระเบิดไม่หวัง การช่วยเหลือที่สำคัญ พระศักดา สุนทโรพระนักเทศน์ชื่อดัง และนายกิตติธัช ไชยอรรถ พร้อมกับประชาชนได้ร่วมมือช่วยเหลือทหารไทย โดยนำรถแบคโฮเข้ามาช่วยเหลือในการปรับปรุงถนนแต่ก็ยังคงเผชิญกับความเสี่ยง จากทุ่นระเบิดที่ซ่อนเร้นอยู่ตามพื้นที่ ความกังวลของทหาร ทหารไทยยังคงกังวลว่าจะเจออันตรายจากทุ่นระเบิด เมื่อได้รับคำสั่งให้เข้ายึดพื้นที่บ้านสามหลังการเตรียมการและความระมัดระวังเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด ในการปฏิบัติการนี้ การเตรียมการสำหรับอนาคต ทหารนาวิกโยธินตราด เตรียมเปิดเส้นทางถนนอีกหนึ่งเส้นทางจากบ้านชำรากไปยังบ้านสามหลังระยะทางประมาณ 8-10 กิโลเมตร เพื่อสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนในอนาคต คำถามที่ฉายาตความเสี่ยงในการเผชิญกับทุ่นระเบิด ในการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลคุณคิดว่าการเตรียมการและความระมัดระวังของทหารไทยเพียงพอหรือไม่ มีวิธีอื่นใดที่สามารถป้องกันอันตรายจากทุ่นระเบิดได้มากขึ้นไหม อันหนึ่งการที่กัมพูชาวางทุ่นระเบิดไว้ในพื้นที่นี้เป็นการกระทำที่ไม่มีความเป็นธรรมคุณคิดว่าเหตุใดกัมพูชาจึงต้องการปกป้องพื้นที่นี้อย่างมาก แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย